ฟ้า
ฟ้าอะไรกันเล่าทองไปดิทองไปดิเป็นยังไงเล่า
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ พี ซี ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella แอดไลน์ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด เอฟ เจ ศูนย์ เจ็ด คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Soul Land Hunting World นะครับ
ออกอ้วน ไป
อยู่กับผมลุงแฟบ และผองเพื่อนในไลฟ์กันอีกเช่นเคย สวัสดีคนนอนดึกทั้ง ห้าสิบเจ็ด ท่านด้วยนะครับผม
สาธุ
วันนี้
สรุปไม่ออกสักตัว
เราจะมาทำการจุ่มหมูปิ้งกันนะครับ กับตั๋ว สี่สิบ ใบ จากประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านความทุกข์เข็ญมาอย่างโชกโชนเมื่อคืนเนี่ย มันทำให้ผมได้รู้ว่าการที่เราจะออก เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่งเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องแบบ ไม่พูดดีกว่า เราไปกันเลย
纯净的元素会带来好运，
เชื่อไหมไม่ออก
ไม่เชื่อ
我愿将祝福
ไม่เชื่อสักนิดเลยเพราะอะไรน่ะเหรอ
为你永远。需要你小五姐的帮，会出现什么呢？
เพราะว่าเราจะเอาเสียวอู่มาใช้แรงงานยังไงล่ะ
好期待啊！
ดูสายตาของน้องที่จ้องมองไอ้ลูกบอลเฮียนี่ อารมณ์มันเหมือนจะบอกว่า มึงเจอกูแน่
ต้องออกสักตัวแหละ
มึงเจอกูเนี่ย
会出现什么呢？
ดู ดูสายตาที่
好期待啊！
ทุกคนดูสายตาเลยดูมึงดูนี่ มึงดูนี่ ดูนี่ มึงดูหน้า
Welcome.
ดูนี่ดูนี่
Welcome.
มึงดูหน้าเสี่ยวอู่ดิ มึงดูหน้ามัน มันจะเอาจริงปะเนี่ย หน้าไม่เป็นมิตรเลยอ่ะฮึน้องจะไม่ให้พี่สักตัวเลยอ่ะ น้องอู่หืม น้องใจเย็นนะ มา ถึงเวลาแล้วครับทุกคน เวลาที่พวกเราต่างก็เฝ้ารอคอย เออ ไอพวกนี้มัน
อยากกว่าน้องห้าร้อยห้าสิบห้า บวก
น้องหิวแครอท
น้องหิวแครอท
อ่ะมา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  ทุกคนเรามาอำนวยอวยชัยกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะได้อะไร เมื่อวานนี้เราก็ได้ เอส เอส อาร์ มาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เป็นนับร้อยนับพันตัว อืม ละเมอ แต่วันนี้ของจริงฮะ เตรียมตัวกรี๊ดกันนะครับสาวๆ
อัญเชิญพี่ถัง
ของมันแน่อยู่แล้ว นะ สุ่มแรกตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ กี่โมง ห้าทุ่มสามสิบสองนาทีนะครับ ห้าทุ่มสามสิบสอง เที่ยงคืนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านพนักงานไง พอถึงเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย พนักงานที่เฝ้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะเริ่มแบบว่า
หมาหงจิ้นออก
ไปพักละ ไปพักล้างหน้าล้างตากินข้าวแล้ว เพราะว่าเริ่มง่วง จังหวะนั้นแหละคอมมันจะว่าง กูจะรีดให้สุดเลย คอยดู <laughs> กลัวของจริง กลัวของแท้ มาครับทุกคนครับ เรามาจัด
ห้าร้อยห้าสิบห้าบวก
สุ่มแรกกันเลยดีกว่า เมื่อวานเนี่ยผมสังเกตผมกลับไปย้อนดูคลิปตัวเองเนี่ย ผมแบบว่า
ออกกระถาง
ผมชอบกดตรงกลางลูกบอลเนี่ยครับ ผมเอาเมาส์จิ้มตรงเนี้ย นี่คือสาเหตุที่มันอาจจะไม่ออกได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะ
พี่หมาออกชัวร์
ผมจะคลิกทางขวาด้านขวาของไอ้ลูกบอลนี่นะฮะ เอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมนะ อย่าลืมนะฝากสปอนเซอร์ไปด้วยนะครับ กับ Stella Gold Plus นะครับ ป่ะ ปั่นซ้ายเต็มตัว
เชียร์พี่หมา
ปั่นซ้าย มา ดอกแรกมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะออก เอส อาร์ กูไม่โกรธหรอก แต่เสือกออกสองตัวไง
พีซีเล่นได้ไหมครับ
ออก ออก Arning พี ซี เล่นได้ครับแนะนำให้เล่น พี ซี นะฮะ พี ซี นี่สวยเลย โอเคเลขนำโชคของเราเพิ่มมาแล้วนะครับทุกคน สิบบาท แต่เราไม่ต้องไปตกใจ เรามีตั้งสามสิบ นั่นหมายถึงว่าสี่สิบ โอกาสออกมัน หกสิบใช่ไหมรอบตันเออรอบตันหกสิบ ถ้าคือสามสิบนี่มันคือเอาโอกาสห้าสิบห้าสิบไง
หมาหงจิ้นหมาหงจิ้น
มันจะมาหมาหงจิ้นอะไร เฉินซินเนี่ยแหละจะออก ค่อยดูหรือไม่ก็อีตรงเนี่ย มาแน่
会出现什么呢？
พูดแล้วหา อู่ไปพักไป
好奇，抓住机遇！
พักงานยาวๆไปมึงอะ
聆听火焰，我和火影的祝福
รอบตันแน่นอน
มา
可是双倍的。
มือถือโหลดยากไหมครับ
โหลดไม่ยากครับผมมือถือไฟล์เดียวจบเลยครับผม
iOS เล่นได้ไปหงครับ
เล่นได้
เอาซือขา
我和火影的祝福
เมื่อกี้ทางขวาแล้วไม่มาจากนี้เรามาทางซ้ายบ้างนะครับผมปั่นทางซ้ายนะครับผมทุกคนปั่นทางซ้ายอ่ะห้าสี่สามสองไปครับ
可是双倍的。
เตรียมตัวรับถังซานนะครับผมทุกคน
โหลดยังไงครับ กระถาง
ยังยังโอ้โหอันนี้อันนี้อุบาทจัดเลยมาแบบตัวเดียว
เวลสามสิบสองหรือยังครับ
โอ้โหยังยังยัง
ไม่มา เล่นคนเดียวชิลไหมครับ
ไม่มา
หรือต้องแข่งกับคนอื่น
ชิวชิว ชิวชิวไปเลยชิวชิวไปไม่ต้องไปสนใจอะไร
เอาม่วงไปก่อน
เอาม่วงไปก่อนใช
โหลดยังค่รับ
ตอนนี้ยี่สิบแล้วนะครับผมตอนนี้ยี่สิบแล้วนะฮะ อีกหนึ่งครั้งเนี่ยจะสามสิบ ถ้าไอ้สองถ้าครั้งนี้ไม่ออกเนี่ยโอกาสคือ
สอนโหลดหน่อยครับ
อ๋อสำหรับคนที่ถามว่าสอนให้ให้สอนโหลดเนี่ยนะครับ
การันตีไป
อ่าลิงก์ดาวน์โหลดอยู่หน้าโปรไฟล์ผมนะครับผมจิ้มไปแล้วก็ตามไปที่บ้านแดงนะครับผมบ้านแดงนะ
กระถางแน่นอน
ผมทำคลิปสอนดาวน์โหลดไปแล้วมีถึงไฟล์เกมผมเตรียมตัวเกมไว้ให้แล้วนะครับไม่ต้องไปกดลิงก์ไหนเลยกดเข้าไปที่ไฟล์ Apk อ่ะดาวน์โหลดมาติดตั้งลงเครื่องจากนั้นก็อัปเดตตัวเกมแล้วก็เล่นได้เลยฮะ สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ท่านด้วยนะครับอย่าเพิ่งจากกันไปไหนมาอยู่ให้กำลังใจกูก่อน
我和火影的祝福，我将予你火焰般的祝福。
อีนี่ก็ไม่ดวงไม่ดีผมว่าคนที่แบบ เกิดมาเพื่อผมจริงๆเนี่ยมันคือน้องคน
这是星空的祝福，
มีโค้ดไหม
นี้ครับ น้องคนนี้
我衷心的祝福你，
น้องคนนี้มีครับมีมีโค้ดฮะ
获得心想事成的好运。
ผมว่าน้องคนนี้เกิดมาเพื่อผมละ
ถังหูลูมาครับ
ผมอยู่กับน้องทีไรนี่คือแบบ
เข้ามาดูคนเกลือ
ไม่อยากจะพูด
我衷心的祝福你，
ซ้ายกับขวาก็ไม่ออกแล้วงั้นข้างบนนะครับรอบนี้คลิกข้างบนนะข้างบน
获得心想事成的好运。
ผมสี่สิบ โลตลอด ห้าร้อยห้าสิบห้า
มา
โหลดได้ที่ไหนครับ
มา
อยากให้ทำคลิป skill แต่ละตัวครับ
มาโอ้โหแม่งเอ
ไม่เห็นลิ้งเลย
ยอะไรวะ
ม่วงไป
โอ้ม่วงสอง
ชิลมากเล่นคนเดียวนี่เติม ยี่สิบเก้า บาทได้มาเจ็ดทอง
ทุกคนครับ <laughs> ทุกคนครับคืออย่างนี้นะครับผมจะบอกอะไรให้การที่พวกเราเนี่ย จะมี อ่าไม่ต้อง
สี่สิบทีได้คอมโบสายฟ้าครบถือว่าดวงยังดีไหมครับ
อุ้ย
พี่ต้องกดตรงปาก
ตรงปากเหรอ
我衷心的
ปากให้ปาก
มันสุ่มได้ตอนไหน
祝福你，
ปากกันนะอุ้ยปากนี้ก็
获得心想事成的好运。
จบแล้ว
กดได้ปากนี้มันกดไม่ได้ ปากนี้มันกดไม่ได้ ทุกคน ครั้งเนี้ย
我衷心的祝福你，
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยสามสิบละ
获得心想事成的好运。
อันเนี้ยคือโอกาสหก มันมันเกิน มันเกินห้าสิบ
ห้าสิบถึงห้าสิบ ไม่มีอยู่จริงการันตีของจริง
ไม่ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบสิ
ปากลูกแก้ว
มันเกิน มันเกินห้าสิบไปแล้วเนี่ย
ไปหาเพิ่ม
มันมันเกินห้าสิบไปแล้ว
我衷心的祝福你，
ไม่ได้หาเพิ่มรอบนี้แหละรอบนี้ออกแน่
获得心想事成的好运。
เห็นไหมเนี่ยมันเขียนป้ายไว้ข้างบนเนี่ย เอส อาร์ เนี่ย มาแน่ๆนะ ทุกคน ตรงกลางเลยนะครับ
我衷心的祝福你，
กดสามวินาที
กลาง
获得心想事成的好运。
โอเค สาม สอง หนึ่ง มา นอนหลับฝันดีทุกท่านครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ เจ็ดแม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย สี่สิบรอบติดโคก
มือเน่า
อุบาทจัด อะไรของแม่งวะ นี่กูเสียเพชรไปตั้งเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ฮะ ไม่มีน้ำใจเลยหรอหึอะไรวะผมคิดว่าผมจะได้ เอส เอส อาร์ สักตัวนะวันเนี้ย
เกลือ
ไม่มีเลยเหรอ เกินปุยหรือปุยฮึเอ้า อุ้ย ของกิวนี่ ของกิวได้อีก
ปีปีตรงดีไหม
นี่ของกิวได้อีก สวยเลย
มันจะเข้าไทยไหมพี่
หมายังไงก็ต้องมาอยู่แล้วไทยเราอะอ่ะหนึ่งใบ กูกดหนึ่งใบโชว์เลยอะ
我衷心的祝福你，获得心想事成的好运。
มาดูดิ มาดู
我衷心的祝福你，获得心想事成的好运。
ฟ้า
ฟ้าอะไรกันเล่าทองไปดิทองไปดิเป็นยังไงเล่า เป็นยังไงครับน้อง เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับน้อง วิถีกระบี่เฉินซิน
在于纷扰中维持击杀。
ไปผูกคอตายซะพวกแก
ไฟนอลลี่
กูอยากจะ เฮ้ย ดีจูปีลาตู
มาวะ
ลิงดา
โปรโปร
ตู ตูลิงตา
ไม่เห็นลิงก์
ตูลาตูลิงที
ในที่สุดห้าร้อยห้าสิบห้า บวก
ตูลุงที
เฮ้ย
อันเดียว
หลุดเดียว
เป็นยังไงครับน้อง อ๋อกูถอดเสื้อแป๊บ ไม่ไหวละ
คราวหลังกดทีละใบนะอย่ากดทีละสิบ
ไม่ไหวละ โอ้ ไม่ไหวละเหงื่อแตกโอ้กูร้อนหลังเลย
แรงมากกระบี่เล่นโคตรมัน
ร้อนหลังเลยร้อนร้อนหลังเลยร้อนหลังเลยโอ้ยโคตรหล่อโคตรโหดโคตรอันตรายมาได้ยังไงครับเนี่ยโอ้ยชนซิน หล่อโคตร เอาละ <laughs> ก็เป็นอย่างที่พี่บอกไว้ตั้งแต่ <laughs> ตอนแรกนั่นแหละนะครับ
นอนดีกว่า
พี่นอนทำไมล่ะ
ดีใจด้วย
ห้าสิบโลทองยังไม่ออกสักตัว
หนูห้าสิบโรทองยังไม่ออกสักตัวครับ
ส่ง ไอ ดี มาเดี๋ยวจะสุ่มให้
นานไหมครับกว่าจะเข้าไทย
อุ้ย ไม่เห็นลิงก์ไม่เห็นได้ไง มันจะ
ไม่เห็นลิงก์
ลิงก์มันอยู่ใต้คลิปสอนดาวน์โหลดครับ มันจะเขียนว่าไฟล์เดียวจบ Apk นั่นแหละตัวเกมกดดาวน์โหลดได้เลย ส่วนลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ กดจิ้มเข้าไป แล้วก็ตามไปที่บ้านแดงผมนะฮะ ทุกคนครับ เฮ้ยสะใจชิบหายเลย
ผมยังคำอยู่เลยไปไม่เป็น
โอ้
เล่นดูหน่อย
โคตรสุด โคตรเท่
มีตัว เอส พี ไหมครับ
โอ้ยใครมันจะ
อยากได้ปู่บ้างได้อ้วนมาสองรอบแล้ว
แล้วแบบ อันเดียวอ่ะแล้วแบบเอาเหรียญกิวไปซื้อมาทุกคน
ยังไม่ได้เล่นเลยสองวันแล้ว
โอ้โหจาน โอ้จาน
ไหนลองลองไห่
โอ้จานโอ้จานโอ้โหดูดดื่มบีบชิมครีม ปิงยี่สิบสองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบวกให้แบบยับยับบอกเลยมานี่มานี่เอ่อ มังกรสายฟ้าเขาดีอยู่แล้วใช่ปะอันนี้เราลองนะเราลองนะสายควบคุมนี่ ไม่มีก็อยู่ไม่ได้นะแต่ว่า <laughs> กูยอมเสีย
ลองให้ดูหน่อย
กูยอมเสียเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเปิดด้วยดิเออมันต้องเปิดต้องเปิด
พี่โค้ดเกมมันเติมตรงไหนครับ
อ๋อจาลิงจาลิงจูจาลิงจี จูลิงอาลิง อ๋อโคตรเท่เลยจัดเอ้ย เฮ้ยโคตรเอา
เข้าไทยเดือนไหนแน่อ
โคตรเอา โคตรเอาเลยโอ้ยโคตรเท่โอ้ยปู่หล่อเหลือเกิน เป็นไง โอ้ย
อย่างเท่อะ
ไอ้พวกที่ขี่นกทั้งหลายไม่ต้องมาขิงกูแล้วนะ
ใครเขาใช้สายควบคุม
โอ้ย นะสายควบคุมเขาไม่ใช้กันแล้วมันหมดยุคสายควบคุมไปแล้ว ขับนกเหรอ ขี่นกเหรอ นี่แหมขี่นก แหม
ซื้อบ้านแดงพี่หวาน
โคตรโคตรเท่
หมดกี่แสน
หมด <laughs> หมดกี่แสนโอ้เขาเขาจะเชื่อเราไหมเนี่ยทุกคนเราต้องบอกเขานะว่า ใบเดียวครับ ใบเดียวเลย โคตรเท่เลย โอ้ย อ่ะเรามาดู skill กันดีกว่านะครับว่า skill ของ คุณปู่เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรา เพิ่มขึ้นมาก่อนนะฮะ จากนั้นเราจัดปู่มาครับแล้วมาดูกันที่ อ่า skill ติดตัวกันก่อนดีกว่านะครับคือ skill ที่หนึ่งนั่นเองนะฮะการโจมตีปกติก่อนดีกว่าเรามาดูการโจมตีปกติของเฉินซินนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองอ๋อไม่ใช่อ๋อมันต้องกด
ภาพสวยเกินพี่
หนึ่ง เฮ้ยหมื่นกระบี่ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลย สวย อุ้ยโคตรเท่ตอนไอ้ดาบนั่นมันลงมาน่ะทุกคน
ไม่มีหัว วี ห้า หรอ
โอ้ตอนที่ดาบมันลงมาน่ะ
โคตรเท่ เกมอะไรอ่ะ
เกมถังซานครับผม
ใจฟูเลย
เสียง
เสียงที่เปลี่ยน ห้าสิบห้า
<laughs> ก็มันดีใจอ่ะ
iOS โหลดไงครับ
ผมชอบเฉินซินมากเลยนะหูถ้ากูได้ถังเฮ้านี้
รอเข้าไทยก่อนนะ
กูตาย
พี่จ๋าเครื่องหมายตัวหนอน
ได้เลยครับผมจะรอนะ
นี่แหละเกมที่เรารอคอย
โอ้ท่าท่าโคตรเท่เลย
จะมีตัวละครเข้าอีกเยอะไหม ห้าสิบห้า
ต้องมีสิเดี๋ยวนะผมจะเอากระโถนออกเพราะว่าผมจะเอาอันนิ่ง
สายค้อนตัวไหนดีครับ
อ่าอันนิ่งแกสามารถเพิ่มไอ้นี่ได้ไง เนี่ย
โหลดได้ทางไกลครับ
七宝庇护。
เราดูอันนิ่งสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอย่างนี้ก่อน ผมปั้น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 กระบี่ดีกว่า
พี่ดีใจจะขาดเลยอะ
ฮะ
โหลดไม่ได้
พี่ดีใจจะ <laughs> เพราะคนมันดีใจอะคนมันฟินอะเข้าใจไหม เฮ้ยไม่ได้ปู่ของขาด โอ้โหปู่ของขาด ผมจะเล่น
โหลดได้ทางไหนครับ
อ่าบ้านแดง
ถังซานนี้จะเทพต้องมีมันนี่มันนี่มันนี่
บ้านแดงบ้านแดง บ้านแดงครับบ้านแดงตามบ้านแดงผมไปได้เลย เอา เออ โถ quest ที่ทำก่อนจะปลดให้อัพเป็นวงที่สาม มันทำไงครับ quest ไหน
ซื้อบ้านแดงครับ
ชื่อบ้านแดงชื่อตามช่อง
สายฟรีเล่นได้ไหมครับ
ชื่อตามช่องของไอ้ TikTok ผมนี่แหละผมจะใช้
บ้านแดงคือไปรษณีย์ไทยหรอครับ
ผม ผมจะใช้แค่ปู่อย่างเดียวนะครับผม
iOS ได้ไหมครับ
ผมจะใช้แค่ปู่นะในการสู้นะคุณคิดว่าไหวไหม ไม่น่าจะไหวนะเพราะว่ามันน่ามันจะได้น้อยอ่ะแต่ผมอยากเล่นแกไง
剑以化雨。
แล้วยังไง จัดไปเลยครับ เอามาตีเล่นๆไปงั้นแหละยอมเสียยี่สิบห้าไส้กรอก เพื่อได้ดูฉากเนี้ย
无人可挡。
ยังไม่จบ เออโคตรเตะเลยอะไรจะไปหล่อขนาดนี้
击杀！
เอาล่ะทีนี้ก็จัดเต็มได้เลย นะ
势如破竹，
เราต้องเอาหนังสือไปอัพปู่นะฮะเพราะงั้น
跟不上了。
จัดเต็มสักนิดนึง เราจะต้องทำคะแนนตรงเนี้ยตรงนี้นะครับเนี่ยให้มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย คะแนนปะอ่าสาม หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย คะแนน ถ้าเราทำคะแนนได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ยเราจะได้รางวัลครบนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ถึงเนี่ยรางวัลก็จะได้ไม่ครบนะฮะ
万以泯灭。哎，
แต่นี้น่าจะเกินอยู่แล้วแหละ มั่นใจว่าเกิน
จะเข้าไทยไหนครับ
เข้าเข้ายังไงก็ต้องเข้า แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะ
快一步，你将化为剑下。
นี่โคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวฉากตอนจบตอนจบ
ดีใจด้วยที่ได้อือวางที่ว่าอยากได้
ตอนจบ ตอนจบ เอ้ยโคตรหล่อเลย
力
เมื่อวานเราหมด
หมื่นกระบี่
เมื่อวานเราหมดกันไปเป็นร้อยปองเลยนะร้อยตั๋วเลยนะเว้ย ไม่ได้อ่ะ
สกิลโคตรบ้า โคตรอันตราย
<laughs> skill โคตรบ้า skill แกเป็นสองจังหวะเลยนะ จังหวะแรกคือหมื่นกระบี่ แล้วจังหวะที่สองก็ไอ้กระบี่ยักษ์มันก็ลงมา แต่ผมจะต้องทำให้แกเป็นสามสิบเอ็ดครับ ต้องอัพแกให้ถึงสามสิบเพราะว่าแกจะได้มีวงแหวนวงที่สาม งั้นเรามาทำปู่กระบี่กันก่อนดีกว่านะครับผม
Welcome.
ยี่สิบไม่พอเหรอ ยาวๆไป ไส้กรอกก็จะหมดแล้วอ่ะเพื่อน อันนี้ต้องไปเก็บ
ผมยิ้มไม่หุบเลยอะ
ผมยิ้มไม่หุบเลย <laughs> ยิ้มทำไม คุณดีใจกับผมบอ